Okay.
โอ้ ชุบ แอบมาของแอบเดียว
สมองมัน
อ่า จุบ นิ่งกิ๊บ นะ แน่นอน
อืมนี่
พอละมั้งสามตัวมัน
ฮะ
สามตัวกินมาเมื่อเดี๋ยว
สี่ปะเรือ
เอา อือ เออไปแล้ว โอ้ จวดจวดเลยตัวไหน ตัวยังไงเลย ร้อย
หากินง่ายเนาะ
อืม ไม่ต้องไปวาดอย่างเงี้ยเอาแมงได้บ่เลยละ โอ้มีแต่ใส่งามๆเลยวะ สนนราคาโลเท่าไหร่เนี่ยอยู่นี่
โลละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับผมมาเลย บะหมึกเป็นไรน้ำครับผม เต็มต้นเลย โอ้พ่วงนี่ไหม
คือว่าหักกิ่งเลยหักกิ่ง
หากินเลยเปล่า
หักกิ่งโอ้ข้างบนรถ เขาจะไม่จับข้างบนข้างบน
เหนียวปะ
วะ
เหนียว บ่ได้หล่น โอ้
โอ้ย โอ้ย แถมลูกมันดำๆม่วงๆเนี่ยมันถึงจะหวาน
โอ้ ขวานเท่แล้วตัวนี้ดูดิ
อืม ปกติหาเก็บกินใต้ต้นนี่เป็นรูดนั่นเสีย
อืม
หวานดี
นะหวานเสย
เพราะว่ามันง่อมเต็มที่แล้วไงมันถึงโลนไง
นะ
อืมอย่างเงี้ยถึงจะอร่อย
โอ้สุดยอดเลยทุกคน หลังจากเขาจับปลามาแล้วครับทำการน็อกเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการย่างเลยนะทุกคน จกำลังนั่งควบคุม ปลาดุกซีโตย่าง กินแซ่บๆเอามาลาบดอก เขาอยากกินจัดให้ครับผม เนื้อเหลืองสวยมากเดี๋ยวควบคุมดีๆลาบแซ่บๆเนาะ สูตรโบราณผู้เฒ่าพาเห็ดครับ เยี่ยมมันมาเอาประมาณซ้ำนี่นะทุกคน นี่แหละเรื่องซ้ำนี่เดี๋ยวไปฟักกันครับ อืมเหลืองสวยอยู่นะ พอฟักเสร็จแล้วเขาต้องมาขัวอีกรอบครับเอามาล้วน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟักเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาดุกเฮาฟักแบบหยาบครับ สิมีขั้นตอนต่อไปอีกอยู่ สิฟักสองรอบครับผมโอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยทุกคน ขั้นตอนสำคัญครับ ฟักมาอีกรอบนึงใส่กับข่าใส่กับก้านกล้วย
บอกสูตรเขาแน่
จ้านี่ละสูตรเด็ด ข่าแก่ หอมๆเผ็ดๆ เป็นละเอียดที่เรียบร้อยแล้วครับอ่า
หอมเหรอพ่อมี่ หอมปลาตอเด้ เออแต่ยังอยู่หุ่นกูก็บ่ไปแล้วกูบ่ได้ไปแล้ว
ส่งต่อให้ยายมันไปจัดการแล้ว
หอมก้นมื้อเช้านะเปิดยังทำไม่กินอยู่นี่
นี่ใส่อ่ะ
เอ๊ะเต็มหม้อ
พักตัว
นี่ใส่กูบ่เห็นน่ะ
สุดยอด
ต้องห้องมาแล้ว
เต็มหม้อเลยเอา ไป ไฟผักบ่ที่ไหน มา บ่ไอ้ไส้นี่เอาไว้ใส่หลังคนคนเสร็จเนาะ
เออ ไอ้ก็พักต้องแบบ
สิมาแต่ย่านบ่มีคนซอยสร้างเฮ็ด
เอาเฮ็ดจังไดล่ะทีนี้ เอาไปกินพุ่นมาห้อง เห็นแล้วขึ้นรถไปนั่งกินจะวนเสยแล้ว ครับเดี๋ยวรอยายหมันลาบจะเข้านะครับ สูตรเด็ด โบราณแท้ๆเพราะว่าเขามีสูตรใส่น้ำปลาแดกทุกคน นี่ครับตอนนี้ต้มน้ำปลาแดกอยู่ สุดยอด บุ๊บบุ๊บนี่ จะมาล้วนใส่กัน ยายมันลาบปลาดุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน น่ากินมากๆหอมกุ้มเลย เครื่องเทศจัดเต็ม คุณนะคนที่คนที่กินนั่งถ่ายญี่ปุ่นแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินลาบปลา
เมื่อย กินทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนาะ
ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย
เออ
น้ำเช้าลาบหัว
เออ
น้ำบ่ายลาบปลา
ลาบปลาเสียบคือเก่า
แย่งลาบหมู
เออ
มีแต่ส่งตลาดตัวปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เล่นแต่ลาบอย่างเดียวโชคลาภอย่างเดียว โชคลาภรับปีใหม่ ไปเราตักใส่ซ้ำไปเนี่ย ตักใส่ซ้ำไปเลยสดคำโอโอไปเลย เอา ยี่ตาคือว่ากินโรดจังสั้น
บ่ไหว
จานนักคนบ่มังเจ้า
อิ่มอยู่
เออ
ปลา จังไรที่อิ่มปานนี้
อิ่มหอดแรงคุณบอก
การกินคำใหญ่เด้อ
ครับผม
ว่าสำนีก็บ่เหมือนดอก
เอ๊ะ
ไปเสิร์ฟกันเลยท่าน นั่นละขึ้นพระธาตุเลยนี่นี่นี่วางพี่เลยเออ
อันนี้ก็บ่หอมอันข้าวคั่วก็บ่หอม
อืมจังสี่หลังสิเถิง กิน นะคน
หอมก็ไปเด้อ
เดี๋ยวกลางซ่านนี่สิแซม กลางซ่านหัวเรอคือเลย
มารอแล้วเนาะกันจ้ะ
มันตรงจังสี่ละ
แต่จนว่าแดงเนาะ
นี่จังถึง
กินอะไรแบบนั้น
พักกระโดดน้ำมันบ่เนี่ย
เอาแถบใส่
โดนน้ำ
ไรล่ะผู้ชมทำยังไงมาโซดใส่กล้องใช่ไหม
ไปแล้วว่าว่าอิบ่หิวว่าซั่น
กินกากินแม่โผดเนาะ
โอ้โอ้โอ้อีหลีทุกคน
เนี่ยมันให้ย่อยสาได้เนี่ย
เพื่อไอ้ซ่าแล้ว
แต่เบิ่งข้ามกินแน่เหมือนเช้าซ้ำกินหาข้ามเฮาเนาะ
แหม
เฮ้
อืม อืม ต้องซื้อนะ
โอ้ยมันหิวน้ำแม่โอ้ยแม่สีมันอดบ่ได้
ผมบ่ได้ก็กินซะ อีแหวงตื่นดึกก็กินดึก จังว่าจุกสองนั่นว่าขันบ่กินน้ำมันเนี่ย
ยังเคยกิน แต่คันกินสิว่าอยากหยังเลย
มันแซ่บผักเนาะ
อยากให้ยายแหวงกับอีจิวมาคุยเลย
เออลงตัวมาก
เอ้าตอนนี้คือว่าอยากตัวแห้
ตัวแห่มีอยู่เด้เนาะบ่ได้เก็บเก็บไอ้คอยสิไปเก็บอยู่ไส
เอ้ยกูเก็บมาอยู่เก็บมาแล้ว
อยู่ไส
มันเก็บอยู่นั่นปะตอง
บอกตัวแห่ขาวอีต่อเป็นหน่วยดอกไอ้
แกงมันเข้ากันตัวคือแห้ง
ไปลืม โอ้ ยังใส่ลูกโดดอีกอยู่
แม่นมันถึง
โอ้ย
ห่อ
ว่าคักแท้
อืม นี่ เข้มข้น
นับผักเบิ่งกันนะว่าไปนับหลวงคุณวะ
คือดิ
เดี๋ยวไปเอาตัวเฮมาเพิ่มอีกแค่นิดนึง
จัดคนทำโอ
ใส่ไงมาในตาหมาเจ้าบอก
เออ
อืม
ว้า เอาของข้างตักทะเลหลายนี่แน่ละเว้ย
เอา อยากได้เนื้อสัมผัสดีๆ
ฮะ
อยู่ในถุงคู่บ่
ใส่หลายๆแนวแม่ ถงแต่มันนั่นแล้ว
เอาเห็นนี่ได้ล่ะนี่จะโถบักขาม
เรื่องก้นมึงเนี่ยเหรอ
เอาเดี๋ยวมาหลายตาไป
อืมมันก็ตายายกินได้หรอ
ทำเย็นมันกับแดงแดงสร้างไปสร้างมันเลยแดงไฟแดงมันใช่ไหม อันนี้เบบี้กินกัน อันนี้แห้งมาหน่อยนึง แต่ตัวนี้แห้งสุดๆ
อันนี้แห้งมากบา
อืม
กินโลดไม่ได้กินได้
ได้เบิ่งนี่ล่ะไม่ใช่หัวจังสีมันก็เป็นแต่แนวซะเนาะ
อืม เด็ดมาคนไปอีกคำหนึ่งครับเดี๋ยวกินกัน
มันเผา
อย่างนี้อิ่มพุ่นละ นะครับแซ่บๆกันเด้อทุกคน
พ่อบ่เอาวันไหนมันเป็นเหงามันมันก็ไปดินล้มๆนะตรงนั้น
โอ้สุดยอด
อืม
โอ้ยไงซีนใบมะขามหาดเราแซ่บอะไรไงซีน
มาแล้ว อืม
แต่ผู้เก่าตัวเราบังกิน
บ่คืออยากโดนแล้วนะไอ้เนาะ แต่ข่อยก็คืออยากโดนเราคือกันล่ะ เขาไผ
กระโดดครับ
แล้ว พวกลาไก่จงโลบตักใส่เยอะ
เราเรื่องไหนมาอีกแก้วนึง
น่าบ่เอาดอกเด้อ
เอาเหรอ
ยังไง
อ้าวเมื่อเจอ
อืม เนี่ยแต่แล้วก็ไม่ได้ตาไปตัวเนาะ
นะครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมครับตอนนี้เงินไหลแล้ว <laughs> กินเผ็ดหลายเดี๋ยวนี้
ไป แล้วกันจะน้ำก็บ่กินหมากก็บ่ได้เกี่ยวแม่กันไปหอดมา
เออ โอเคครับสวัสดีไปทุกคนเลยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเนี่ยกินกันแซ่บๆไปยาวๆไปครับ ครับบรรดา นี่
นั่งก็ดีว่าเห็นมาบ่
สังสร้างครับได้ชินได้เพิ่ง
เห็นจะนอนสั้นนะคะอยู่ว่าประจู
ได้หมันครับผม
ว่าปฏิปฏิแม่เจ้าว่านอนอยู่เห็นแต่สั้นเขาคอยนี่ละไปละเหี่ยวเหี่ยวว่ะ
ไปครับแซ่บๆ
อืม
เขาจะมาว่ามันก็เรื่องเดี๋ยวมากินเขาเขาหลับปลาดูของเรา
อืม